สวัสดีครับกับผมนายนุกูลน้องแก้วนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะครับ
อีหนู
เกี่ยวกับเด็กนะครับ โรคไข้เลือดออกนะครับ จะมักพบในเด็กและก็ผู้สูงอายุนะครับ โรคไข้เลือดออกนี้นะครับ จะแบ่งเป็นตามวัยนะครับ ถ้าเกิดในวัยเด็กจะมีความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกรุนแรงมาก ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ และโรคไข้เลือดออกนี้นะครับ จะมีตุ่มจุดสีแดงขึ้นบนตัวภายในประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ แล้วจะเห็นเป็นตุ่มสีแดงขึ้นมาบนตัวนะครับ ถ้าเราเห็นเป็นตุ่มขึ้นมาบนตัวแล้วต้องรีบหาหมอเลยนะครับ
เออนั่นแหละมัน
เพราะว่าการที่
เอาเคลียร์บ้านบ้านเราบ้านเราเคลียร์ใส่นั่นโลด
มีตุ่มสีแดงขึ้นมานี้นะครับก็คือเป็นเชื้อโรคเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเชื้อไวรัสที่เริ่มรุนแรงแล้วนะครับ ต้องรีบพบแพทย์พบหมอทันทีเลยนะครับ และคุณหมอจะมียาวัคซีนป้องกันนะครับ ไอความรุนแรงนี้นะครับ ความรุนแรงของไข้เลือดออกนี่นะครับ จะทำสามารถถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าเกิดขึ้นนะครับ ให้รีบรักษาพบแพทย์นะครับ เราก็มีวิธีป้องกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ป้องกันได้เบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือช่วยกัน
นั่นมัก
เก็บกะลามะพร้าวยางรถกระป๋องนะครับ ไม่ให้น้ำตกขังก่อให้เกิดยุงลายนะครับ และถ้าจะเป็นแหล่งน้ำทั่วทั่วไปนะครับ ควรจะมีตามสัตว์แหล่งน้ำตามทั่วไปตามสวนสาธารณะนะครับ ควรจะมีปลาหางนกยุงนะครับ ไว้ป้องกันไม่ให้เกิดลูกน้ำยุงลายนะครับ ก็คือยุงลายเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวนำพาหนะโรคไข้เลือดออกนะครับ จะเป็นยุงลายตัวเมียนะครับ
ไปเว้าไปสอบไปถามกันมันเป็นมันตอบบ่ได้
จะมากัดผู้ป่วย แล้วจะเกิดเป็นไข้เลือดออกนะครับ เราก็คือป้องกันนะครับ เบื้องต้น พบหมอนะครับ
เพราะแบบถ้าสมมุติเขาเขียนของคือจั่ง
เราเวลาเป็นไข้โรคไข้เลือดออกนี่นะครับต้อง
เขาเขียนมันจั่งซี้นะ
อยู่ดูแลต้องมีคนดูแลแบบใกล้ชิดนะครับ เผื่อคนผู้ป่วยช็อกถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ
โอ้ก็ดีแล้วเนาะ
วิธีและวิธีการ
เว้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละมัก
ที่ จะมีวัคซีนป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับ คุณเดี๋ยวนี้กำลังอยู่ในขั้นพัฒนานะครับ เราควรดูแลให้ความใกล้ชิดต่อผู้ป่วยนะครับ และเป็นห่วงมากที่สุดคือในวัยเด็กหรือเด็กปฐมวัยนะครับ จะเป็นโรคไข้เลือดออกนี้จะเป็นกันเยอะ และก็จะ
ก็ใส่
สามารถ
สี่ห้า
เชื้อไวรัสตัวนี้จะสร้างความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ก็คือฝากไว้ด้วยนะครับ ควรป้องกันและเป็นห่วงเด็กอนุบาลหรือเด็กปฐมวัยนะครับ ระวังให้ห่างจากโรคไข้เลือดออกหรือยุงลายนะครับ ขอบคุณครับ